สวัสดีครับ ผม DJ Phai Studio และวันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกมฝันร้ายของรัน คลิปนี้จะมาต่อจากคลิปที่แล้วที่ผมพากย์ไม่จบนะครับ คือยังเล่นบทสนทนาไม่จบนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการเล่นต่อจากคลิปเมื่อวานกันเลยครับ กดเล่นต่อจากคลิปเมื่อวาน ผมขอเซฟไปก่อน เอาละเซฟเรียบร้อย จากนั้นกด Enter ฉากจบที่1ฝันดีนะครับ อันนี้ที่เป็นฉากจบที่1ที่ผมได้เล่นไปเมื่อวานนะครับ เราก็จะมาเริ่มเล่นอีกครั้งหนึ่ง เล่นเนื้อเรื่องไปก่อนแล้วกัน เหมือนเดิม เป็นฉากเดิมๆที่ผมเล่นนะครับ ก็คือเป็นบทสนทนาของรันกับเพื่อนของเขานะครับ รู้สึกว่าบรรยากาศภายในเมืองก็ไม่ได้แย่แฮะ หลังจากที่ไม่ได้ออกมาเดินเล่นนานเลย แต่ไหนๆก็ได้ออกมาแล้ว ไปแวะหาซื้อของมาไว้ด้วยดีกว่า ต้องขออภัยด้วยนะครับ ทันใดนั้นก็ได้มีชายคนหนึ่งตามคุณมาพร้อมกับผ้าชุบยาสลบและนำมาปิดปากของคุณ หลังจากนั้นคุณก็สลบไป อะ นี่มันอะไรกัน มันหัวใช่ไหม ที่นี่มันที่ไหนกัน รอบนี้ผมเดินดูรอบๆห้องนะครับ เจอแต่เศษฝุ่นละอองที่ติดตามพื้น เดินไปค้นกล่องลัง เจอเศษกระดาษภายในกล่อง รอบนี้ผมไม่หยิบแล้วกัน คุณเลือกที่จะไม่หยิบและออกจากห้องเลย ดูเหมือนในห้องนี้จะมืดมากเลย โอเค ผมจะลองเปิดไฟแล้วไปเจอไอ้หมอนั่นกันนะครับ ดูซิว่าจะเจอไหม นั่นไงเจอจริงๆด้วย คุณอยู่ในห้องนี้เอง ผมกังวลแทบแย่เลยหลังจากที่ไม่เห็นคุณในห้องนั้น รอบนี้ผมจะตอบว่านายต้องการอะไรจากฉัน เปล่าแล้วผมก็เจอคุณสลบอยู่ก็เลยพาไปที่ห้องผมก่อน แล้วว่าจะไปหายาหม่องมาทาให้คุณน่ะ รู้สึกดีขึ้น แต่เข้าไปแล้วกลับไม่เห็นคุณเลย แล้วทำไมถึงไม่ให้ฉันอยู่ที่โซฟาล่ะ เนื่องจากโซฟานั้น เต็มเพราะวางของที่ ผมเพิ่งซื้อมาเต็มไปหมดเลย ผมคิดว่าคุณน่าจะหิวแล้วนะตอนนี้ เพราะงั้นเดี๋ยวผมไปหาอะไรมาให้คุณกินนะครับ รอบนี้ผมไม่มีอะไรแล้วกัน ครับ จากนั้นเขาก็จากไป สักพักหนึ่งเขาก็เดินกลับมาพร้อมกับอาหารที่เขาเพิ่งทำเสร็จ เชิญรับประทานตามสบายเลยครับ ไม่ ผมรู้ว่าใส่ยาสลบหรือใส่อาหารที่ทำให้ใจหวั่นไหว ให้ใจเต้นลงไปในอาหาร ซึ่งรอบนี้ผมจะไม่กินเด็ดขาด โอเค ไม่กินแล้วขอตัวออกไปข้างนอก ขนาดไม่ยอมกินยังโดนอีกเลย โอเค เซฟไว้ก่อน เรียบร้อย สุดยอด คือฉากจบที่สอง คุณจะต้องอยู่กับผมไปตลอดกาล คือจะบอกว่า ไม่มีทางเลือกอะไรเลยใช่ไหม คือกินก็โดน ไม่กินก็โดน เป็นเกมที่เกย์สุดๆเลย ถ้าใครชอบก็ต้องช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมคิดว่าเกมนี้มันน่าจะมีฉากจบแค่2จบสองฉากนะครับ มีฉากจบแค่2ฉาก เพราะว่าในบทสนทนาผมเห็นมีแค่นั้น โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ครับผม